สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับมากกี้อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะกี้ก็จะมาพูดถึงภาวะการตกขาวผิดปกตินะคะ วันนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะพูดถึงภาวะการตกขาวสีเหลืองนะคะ ว่าเกิดจากอะไรนะคะ แล้วก็ลักษณะอาการเป็นยังไงนะคะ ตกขาวสีเหลืองนะคะ เกิดจากการติดเชื้อในช่องคลอดค่ะ ลักษณะอาการเนาะแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นสีเหลืองนะคะ บางรายนะคะ บางบางคนนะคะ ก็อาจจะมีฟอง มีอาการคันหรือว่ากลิ่นเหม็นเปรี้ยวร่วมด้วยนะคะ ก็สำหรับภาวะนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจาก โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ หรือมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในช่องคลอด ไม่ว่าจะเป็นผ้าอนามัยแบบสอดหรือว่าอุปกรณ์ทางเพศต่างๆนะคะสำหรับสาวๆท่านใดนะคะ ที่เป็นตกขาวสีเหลืองอยู่นะคะ ควรที่จะรีบเร่งรักษานะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานนะ อาจจะเกิดโรคร้ายต่างๆได้นะคะ อย่างที่เรารู้ดีเนาะว่าสุขภาพภายในของเราค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราควรที่จะดูแลรักษาให้ดีนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอ๋อถ้าใครนะคะที่ต้องการให้กี้พูดถึงในเรื่องอะไรนะคะ เหมือนเดิมเนาะ สามารถคอมเมนต์นะคะ ไว้ข้างล่างได้เลยเนาะ เดี๋ยวกี้จะไปหาเคล็ดลับดีๆ ข้อมูลดีๆ มาฝากคุณสาวๆกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ